วิจัยเศรษฐกิจธนาคารไทยพาณิชย์นะคะประเมินความเสียหายเฉพาะภาคเกษตรจากสถานการณ์น้ำท่วมในภาคเหนือเนี่ยนะคะเบื้องต้นกว่า 2,600 ล้านบาทมองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้โตต่ำกว่าศักยภาพเพียง 2.5% ค่ะ นายสมประวินมันประเสริฐรองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ประเมินสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่ภาคเหนือในเบื้องต้นมูลค่าความเสียหายเฉพาะในภาคเกษตรช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนอยู่ที่ 2,263 ล้านบาทเมื่อรวมกับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำที่จังหวัดเชียงรายล่าสุดอีก 400 ล้านบาทค่ะรวมเป็น 2,600 ล้านบาทแต่สถานการณ์ก็ยังไม่นิ่งนะคะต้องรอประเมินผลกระทบในระยะต่อไปอีกครั้งหนึ่งส่วนนโยบายรัฐบาลที่แถลงออกมาแล้วมองว่าเป็นการสานต่อจากรัฐบาลชุดก่อนโดยมีจุดเน้นมากขึ้นที่ภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจกลุ่มเปราะบางโดยประเมินชุดนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลในระยะสั้นจะส่งผลบวกต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคท่องเที่ยวและภาคเกษตรขณะที่ธุรกิจที่มีแรงงานขั้นพื้นฐานในสัดส่วนสูงจะได้รับผลกระทบด้านต้นทุนและธุรกิจพลังงานอาจได้รับผลกระทบด้านรายได้ส่วนนโยบายส่งเสริมความสามารถการแข่งขันจะส่งผลบวกต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมที่สอดรับกับเทรนด์โลกค่ะศูนย์วิจัยเศรษฐกิจธนาคารไทยพาณิชย์คาดว่าเศรษฐกิจไทยปี 67 ขยายตัว 2.5% ส่วนปี 68 โต 2.6% เป็นการเติบโตต่ำกว่าศักยภาพที่น่าจะสูงกว่า 3% ค่ะเพราะปัญหาเชิงโครงสร้างยังไม่ได้รับการแก้ไขโดยเศรษฐกิจไทยมีแรงขับเคลื่อนหลังจากภาคการท่องเที่ยว หลักนะคะโดยประมาณการนักท่องเที่ยวนะคะต่างชาติปี 68 เนี่ยตัวเลขอยู่ที่ 39.4 ล้านคนแต่ว่าการเติบโตของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติยังถูกกดดันจากการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนแบบกรุ๊ปทัวร์ขณะที่ดิจิทัลวอลเล็ตค่ะที่ปรับวัตถุประสงค์มาเป็นการใช้เงินเฉพาะกลุ่มมองว่าเหมาะกับการเหวี่ยงแหคาดว่าจะส่งผลต่อ GDP ปี 68 เพิ่มขึ้นประมาณ 0.5% ค่ะ